ด้านซ้ายด้านซ้ายลูกเขาจะไปตัดกะเพราอันนั้นไม่ใช่กะเพรากะเพราอยู่ตรงนู้นสูงๆนู่น นู่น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 มี่ นู่นตรงนู้นกะเพรากะเพรา
โอ้
เข้าไปได้เลย
กูมันจะมีอึ่งอ่ะ
ไม่มี เนี่ยเอาไปดู
มันกระโดดโจรใส่เรา
เอาไปเข้าไปเลย ไปได้เป็นกะเพราเต็มเลยนะ
ฝนตก
ตัดตรงกลางเลย
อันนี้
ใช่ กลางกลางต้นเลย
เนี่ย
ใช่ ต่ำๆเลย นี่เลย
นี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้มันก็เกินไป
อืม
ไง
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ตุนร้อง
เอาเยอะๆเลยเนี่ยนี่อย่างนี้นี่เลย
วันนี้เราไข่ตุ๋นไว้ได้ไหม
เอากลางลำเลยนะพวกนี้เอากลางลำเลย
นี่
ใช่
อ่ะ
อืม
เอาน้องมาได้ไหม
ไม่เป็นไร
น้องร้องมันจะออกมาเนี่ย
ยัง นะครับนี่คือน้องมี่ตัดกะเพราครับกะเพราหลังบ้านครับ
อันนี้
เอากระป๋องวางไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าตัดกะเพราเป็นเนาะ
ห้ามเอาลง YouTube นะ
ลง private ได้ไหมอ่ะ
ลงได้แค่ใน private
ได้
เฮ้ย
เอาหล่นละ
เสร็จแล้ว
เอาตัดไปเยอะๆหน่อย มันจะได้ โล่งๆหน่อยเออแหละ มันจะได้ไม่หนาเกินไปไง ถ้าไม่ตัดมันหนามันเยอะไปอ่ะ จะได้เกิดใหม่เรื่อยๆไงถ้าเราไม่ตัดมันนะ
เยอะแล้ว
เห็นไหม
เสร็จแล้ว
ยิ้มหน่อย ยิ้มมากะเพราสูงๆหน่อย นี่ หนึ่งสองครับ โอเค นี่